เห็นใบไม้เปลี่ยนสีและหมอกไหลๆแบบนี้ ที่นี่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel หนึ่งร้อยเอ็ด บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยว ทริปนี้จ๋าจะพาทุกคนออกเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สุด unseen ในอำเภอพร้าว
โอ้ มาตรงโค้งน้ำตรงนี้คือหมอกหนาตึ๊บเลยเช้านี้
จ๋าจะพาทุกคนปีนเขาชมจุดชมวิวโมอายที่ทั้งสวยและแปลกตา
มาถึงแล้วจุดชมวิวโมอาย
ล่องเรือชมต้นฉำฉายักษ์กลางน้ำ สวยมาก บรรยากาศดีมากค่ะ ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย และตอนนี้จ๋าก็เดินทางมาถึงที่พักของเราในอำเภอพร้าวแล้วค่ะ
โอ้ติดน้ำไหมเนี่ยตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่พักของเราอยู่ตรงนี้ โฮงชาฮักหมี่ นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ต้านลมอยู่ โอ้โหดูลม ริมน้ำและตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอพร้าวแล้วหมวกไปแล้ว นี่ให้ดูบรรยากาศก่อน แบบนี้เลยดู โอ้ แล้วคือลมพัดตลอดเลยนะคะเย็นเห็นแดดแรงแบบนี้แต่ยังเย็นอยู่นะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่อำเภอพร้าวแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมา เที่ยวอำเภอพร้าวกันสักหน่อยเขาบอกว่าที่นี่มีอะไรสวยๆ unseen เยอะเราก็เข้าที่พักชมบรรยากาศริมน้ำแบบนี้กันก่อน มีเรือเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวเขาบอกว่าที่พร้าวเนี่ยนะเขามีที่เที่ยวแบบ unseen ให้เราแบบมาเที่ยวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นล่องเรือชมต้นฉำฉายักษ์ที่อยู่กลางน้ำหรือว่าเราจะไปเดินขึ้นนะคะจุดชมวิวโมอายเมืองพร้าวนี่แบบนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุยกันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่พักกันก่อนไป โฮงชาฮักมี นี่ดูบรรยากาศข้างหลัง ลมเย็นมาก สวัสดีค่ะ เข้าพักที่บ้าน พักที่บ้านเนี่ยค่ะวันนี้ค่ะค่ะ คือห้องข้างบนนี้ใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะ อ่า
หรือไม่ก็มานั่งกินชา
อ๋อ ที่นี่เขาจะเป็นโรงชา
ครับตรงนั้นครับ
ค่ะ โรงงานทำชา เป็นชา
ชา
ดอกไม้เหรอคะ
ชาดอกไม้ชาสมุนไพรนะ
โอ้ เยอะเลย นี่ ชิมชาก่อนเลย <laughs> เหมือนมาแล้วเข้ามาพร้อมดื่มชาเลย
จริงๆแล้วคือที่นี่เป็นดินแดนอันห่างไกลนะ
ดินแดนอันห่างไกล
ไม่ค่อยมี
<laughs> ก็บอกว่าที่พร้าวเนี่ยเป็นอำเภอที่ต้องตั้งใจมาใช่ไหมอื
ใช่ครับมันมันเหมือนกับว่ามันไม่ไกลหรือว่าถ้าพูดถึงฝางเราก็ใกล้กับใกล้กับฝาง
ม อืม
แต่คนจะไปฝางมากกว่าหรือว่าจะไปที่ก็ความไกลเขาพอๆกับเชียงดาวถ้าจะให้เลือกก็คือก็ต้องเลือกไปเชียงดาวมากกว่า
อ่า ใช่ เออจ๋าว่าถ้าจากตัวเมืองอะความความใกล้ไกลพอๆกับเชียงดาว แต่มันเหมือนแบบว่ามันต้องแยกออกมาเนาะเหมือนต้องต้องตั้งใจมาที่นี่มันไม่ผ่านแบบที่อื่นไปเดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักนะคะ
ใช่
ด้านบนเดี๋ยววันนี้เราก็นอนกันที่ชั้นสองของโฮงชาฮักมีนี่แหละนะคะนี่โอ้ลมแรง <laughs> นี่ค่ะขึ้นมาด้านบน เนี่ยระเบียงจากหน้าที่พักก็จะเป็นวิวแบบนี้เลย ห้องนอนของเราห้องนี้เลยค่ะ นี่แล้วก็จะเป็นห้องนะคะ กระทัดรัดน่ารักน่ารักตกแต่งไว้ พร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้ นี่ก็ห้องนี้ก็ แปดร้อย บาทนะคะ พักได้สองคนเนาะ ส่วนอาหารเย็นจากก็สั่งเป็นเซตหมูกระทะไว้นะคะ ก็จะเซตละ ห้าร้อย บาทเนาะ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ
วิวสวยๆหน้าที่พักของเราคือวิวจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนค่ะ
เนี่ยระหว่างเนี้ยก็จะมีแบบชาวบ้านเขาล่องเรืออะไรกัน แต่เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่เขาเขาบอกว่าน้ำที่เนี่ยมันก็จะแบบมีขึ้นมีลงตามฤดูนะ น้ำก็จะขึ้นมาสูงแบบนี้ในช่วงของฤดูฝนจนถึงประมาณมีนาเมษาเนี่ย พอเข้าสู่ช่วงหน้าแล้ง น้ำที่นี่ก็แล้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบว่าแห้งลงไปน้ำก็จะน้อยเนาะ ช่วงนี้เราก็จะเริ่มเห็นชาวบ้านเขาออกมาหาปลากันแล้วนะคะ มีเรือในแม่น้ำเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยปลาไม่ออกมานะ สงสัยปลาจะหนาว เดี๋ยวพออากาศเริ่มแบบร้อนขึ้นนะคะ ปลาก็เริ่มออกมาชาวบ้านเขาก็มาหาปลากันค่ะ
ใครบอกอะ
พี่เขาบอกเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง <laughs> อากาศดีเนาะ เห็นแบบนี้คือลมพัดตลอดเลยนะคะ ด้านนี้เขาจะมีสวนเป็นแปลงดอกไม้ที่เอามาทำชาที่เราไปชิมกันเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นสวนกุหลาบ ไปดูไหม กุหลาบสวยๆ ก่อนที่จะกลายเป็นชากุหลาบให้เราได้ดื่มกัน นี่เลย เนี่ยเต็มเลย
I lay quiet just to hear the rain. Whisper softly that I might see you again. Hold me down and watch the water rise. Pull me out and breathe me back into this life. 'Cause I'm ready for a forest fire, forest fire. I'm needing forest fire, forest fire.
เนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะคะ ฝั่งนู้นก็เห็นบ้านเนาะ บ้านเรือนของชาวบ้านอยู่นะคะ หลายหลังเลย เนี่ยลองดูอีกที นี่ก็คือเสาไฟใช่ไหมสายไฟที่เขาลาก
ครับเดี๋ยวเพื่อนผมเอาเรือเบอร์สี่ไปรับนะครับสองคนมา
จากตรงนี้ ไปฝั่งนู้น
เรือต้นน้ำงัดสี่ครับ
แล้วถนนมันก็มาสิ้นสุดจนถึงตรงนี้ เอ๊ะ
ฟ้าเดียว
หรือว่าถ้าเวลาน้ำลดแล้วก็คือเขาก็จะสัญจรกันตรงนี้เลยหรือเปล่า
ถ้าน้ำแห้งจัดๆก็รถข้ามไปฝั่งนู้นได้อยู่
อ๋อ ถนนเส้นนี้เลย ถ้าน้ำลดนะคะ น้ำแห้งก็ขับรถข้ามไปถึงฝั่งโน้นได้เลย โอ้ แบบนี้นี่เอง แต่ละปีก็จะไม่เท่ากันแล้วแต่การบริหารจัดการของทางเขื่อนเขาด้วยเนาะ unseen จริงๆเนาะ แปลกมากแล้วก็สวยด้วย นี่คือหมูกระทะเซ็ตห้าร้อยที่เขาให้เรากินกันสองคนเหรอเนี่ย โอ้ ดูเยอะมาก สามถาดแบบพูนๆนะคะ เนื้อ อ่ะนี่แค่เนื้อนะ แล้วก็ผัก เนี่ย โหมาเป็นตะกร้าเลย จัดเต็ม เราก็มีหน้าที่กินอย่างเดียว
อืมอะไรอะ
อะไรอ่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ เช้านี้เราก็นัดกับเรือไว้ นี่ อยู่ตรงนู้นเลย เหมือนเขาจะมาแล้วนะคะ มารอรับเรา เดี๋ยวเราจะล่องเรือกันเช้านี้ ไปกันที่จุดชมวิวโมไอนะคะ แล้วก็จะไปล่องเรือชมต้นฉำฉาที่อยู่กลางน้ำด้วย เนี่ยให้ดูบรรยากาศเช้านี้ มีหมอกด้วย สวัสดีค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราไปกันด้วยเรือลำนี้เลย ขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมขึ้นมาได้เลย
โอเค โอ้ <laughs> ขึ้นมาแล้วบนเรือ <laughs> นี่ โอ้ เริ่มออกเดินทางแล้ว โอ้ มาตรงโค้งน้ำตรงนี้คือหมอกหนาตึ๊บเลยเช้านี้ หนาวนะเนี่ยเช้าเนี่ยไม่คิดว่ามาล่องเรือ จะหนาวขนาดนี้
หมอกขึ้นจากไอน้ำเลยอ่ะ
ใช่ บรรยากาศดีมากๆ เราจะมาถึงนะคะตรง โค้งเดิมแล้วค่ะอ๋อเรือเทียบท่าแล้วตรงนี้ อันนี้มาถึงแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้มาถึงแล้ว จุดเริ่มเดิน เดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นเขากันนะคะ ไปจุดชมวิวโมอายเมืองพร้าว เราต้องเดินขึ้นไกลไหมคะ
ครับผม
ประมาณ
ประมาณอ่ากิโลกว่าๆครับ
กิโลกว่าๆ ใช่นะคะ
ต่อยครับ
พี่ต่อย
ครับ
พี่ต่อยเป็นไกด์นำทาง เป็นคนขับเรือ เป็นทุกอย่างแล้วนะในทริปนี้ เหมือนพี่ต่อยเขากำลัง ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่ ก่อนจะพาเราเข้าป่า
ไปเลยครับ
พอมาถึงตรงนี้เริ่มเป็นหินแล้วค่ะเนี่ย หินเต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยๆ เดินขึ้นไปกันนะคะทางนี้ ความปีนป่ายนี้ สู้ๆนะ ดูตากล้อง ไม้ตึง
ไม้ตึงไม้เปาอย่างเงี้ยครับ
ไม้เปา คือใบไม้ก็จะแบบเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็ร่วงลงมาตามทางนะคะ เหมือนช่วงฤดูใบไม้ร่วงเลย ใกล้แล้ว นี่ อีกนิดเดียว จะถึงยอดแล้ว นี่ มาถึงแล้ว จุดชมวิวโมอายอำเภอพร้าวค่ะ โอ้โห สวยมาก วันนี้มี วิวน้ำแล้วก็มีหมอกไหลๆด้วยนะคะ นี่พร้อมกับ ก้อนหินโมอายของเรา โอ้แปลกมากเลย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย มาถึงแล้ว จุดชมวิวโมอาย แปลกดีเนาะทำไมหินเป็นรูปแบบเนี้ย เหมือนไหม เหมือนโมอายไหม สวยมากเนาะ วิวเขานะคะ วิวเขื่อน พร้อมกับเจ้าโมอายมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ใช่โมอายธรรมดา โมอายมายืนมองวิวอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห เก๋ๆ
ลุกจุดอะนึกว่าบลุก
ฮะ
นึกว่าบลุก
ลุกอะนี่อย่าง นี่เหล่ามึงนี่ ลูกเจ้าแล้ว เมีย เขย่าเต้นเนี่ย ใครรับใครรับอ่ะมันเขย่าเต้นเขาอ่ะ
เอาอย่างวะ
ฮะ
เอาอย่าง
เขย่าเต้นฮะปลุกเขาตื่นวะ ขึ้นดอยมาเหรอ
อืม
ม่วนเหรอ
ม่วนกัน
เหมือนแข่งไง ข่าวมือเรากว่าเดิมแรงไงนะ
อ๋อเป็นแค่นั้นเลย มีนกกระยางอยู่บน เกาะเล็กๆตรงนี้ด้วย ชื่อว่าเกาะนางเงือก ตรงนี้ ตรงนี้ไหมที่เรียกว่าผาแดง
ครับผมผาแดง
อ่า เนี่ยตรงนี้นะคะ เรียกว่าผาแดงนี่ เป็นหน้าผาแล้วก็มีสีแดงๆจริงๆด้วย อ๋อ จุดนี้ก็สวย เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะแบบว่าแวะมาถ่ายรูปกันเนาะ โอ้ สวย ไหนขอถ่ายรูปหน่อย กับผาแดง นี่ อย่างที่เราเห็นรอยตรงนี้ก็คือเป็นรอยที่น้ำเคยขึ้นสูง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
แสดงว่าตอนนี้น้ำเริ่มลดลงแล้ว
เริ่มลดแล้ว
น่าจะถึงประมาณเดือนไหนอะคะ ที่เราสามารถ
อีกประมาณมันมันจะเริ่มลดไปเรื่อยๆแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะแห้งเท่าไหร่ไง
อ่า อ่า หน้าที่จะมาท่องเที่ยวกันสวยๆก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะแบบนี้ นี่โมอายที่เราขึ้นไปกันเมื่อกี้นะคะ จุดชมวิวอยู่ด้านบนนู้น โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่เราเดินขึ้นไปถึงจนบนนู้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ แต่มองจากมุมนี้ก็โมอายก็โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ ตั้งตระหง่าน
เดินเหนื่อยอยู่นะ
โอ้ เห็นแบบนี้ก็มีความปีนป่ายอยู่นะคะ เพราะเขาจะเป็นภูเขาแบบหินปูนเนาะ มันก็จะแบบแหลมๆหน่อย เราต้องคอยแบบ ปีนนิดนึง ดังนั้นถ้าใครมาเขาบอกให้ใส่ถุงมือ อ่ะ ก็จะช่วยป้องกันเรื่องของหินแหลมๆได้นิดนึง
มันจะมีช่วงน้ำแห้งไหมครับ
มีครับ
ก็คือเป็นดินปกติเลยใช่ไหมครับ
เป็นดินปกติเลย
ต้นไม้ก็เลยไม่ตาย เพราะว่าจะมีช่วงที่น้ำลด
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงน้ำขึ้นแบบนี้ ที่เขาบอกว่าแถวๆนี้ก็คือหมู่บ้านเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นในหมู่บ้านเก่า
อ๋อ ชื่อว่าหมู่บ้านแม่ต๋องเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ ทีนี้เขาสร้างเขื่อนไงสร้างเขื่อนก็ต้องอพยพหมู่บ้านนี้ไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อ๋อ ก็คือตรงนี้จริงๆเมื่อก่อนก็คือเป็นบ้านเรือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลย มีต้นไม้เนาะเหมือนเมื่อก่อนก็อยู่ในกลางหมู่บ้านอยู่ดีๆอะตอนนี้ก็กลายเป็นต้นไม้กลางน้ำไปเลย อย่างจุดนี้นี่ประมาณกี่ปีอะคะที่น้ำเขาเริ่มทำเขื่อนตรงนี้หมู่บ้านต้องอพยพไป
ตั้งแต่ปีสองเจ็ดอะครับ
สองเจ็ด ตอนนี้ปีหกแปดก็ประมาณสี่สิบปีนะ
สี่สิบ
ถ่ายรูป ร่มรื่นเลย
เออถ่ายรูปถ่ายรูป
Yeah, I wanna take you out in the garden where oxygen rules the world, so I can breathe you in harder until you take control.
<laughs> เปิดเหรอ